สวัสดีค่ะ วันนี้อาจารย์เพชรนะคะนำเสนอ ตารางธาตุนะคะ หมู่ A นะคะ มีทั้งหมด 8 หมู่นะคะ แล้วก็ 7 คาบนะคะ นักเรียนเริ่มฟังได้เลยนะคะ ไฮโดรเจนนะคะ หมู่ 1 นะคะ ลิเธียมนะคะ โซเดียมนะคะ โพแทสเซียมนะคะ ก็เขียนตามอาจารย์ได้เลยนะคะ รูบิเดียมนะคะ ซีเซียมนะคะ แล้วก็สุดท้ายฟรานเซียมนี่คือหมู่ 1 นะคะ FR ฟรานเซียมนะคะ ตัวเล็กตัวใหญ่ตามนี้นะคะ อักษรนะคะ ต่อมาหมู่ที่ 2 นะคะ แบริเลียมนะคะ แมกนีเซียมนะคะ แคลเซียมนะคะ สตรอนเซียมนะคะ แบเรียมนะคะ สุดท้ายนะคะ เรเดียมนะคะ ต่อมาหมู่ที่ 3 นะคะ โบรอนหมู่ 3A นะคะ ก็จะมี 6 5 คาบนะคะ หมู่ 2 มี 6 นะคะ โบรอนนะคะ อลูมิเนียมนะคะ GA นะคะ แกลเลียมนะคะ IN อินเดียมนะคะ TL นะคะ เทลเรียม เทเรียม โทษทีค่ะ เทเรียมนะคะ หมู่ที่ 4 นะคะ คาร์บอนนะคะ ซิลิคอนนะคะ เจอร์มาเนียมนะคะ SN นะคะ ทินดีบุกนะคะ PB นะคะ ตะกั่วเรดนะคะ ต่อมาหมู่ 5A นะคะ หมู่ 5 นะคะ ไนโตรเจนนะคะ ฟอสฟอรัสนะคะ AS อาร์เซนิกสารหนูนะคะ S B นะคะ แอนติโมนีพวงนะคะ BI นะคะ บิสนัท นะคะ หมู่ 6 นะคะ ออกซิเจนนะคะ ที่เราคุ้นเคยกันนะคะ ซัลเฟอร์นะคะ Se นะคะ เซเลเนียมนะคะ เทลูเรียมนะคะ โพโลเนียมนะคะ ต่อมาหมู่ 7 นะคะ ฟลูออรีนนะคะ คลอรีนตระกูลรีนรีนทั้งนั้นเลยนะคะ โบรมีนนะคะ นักเรียนท่องจำให้ได้หมู่นี้หมู่7จำง่ายมากนะคะ ไอโอดีนนะคะตระกูล รีนรีนนะคะ อินอินนะคะ และสุดท้ายแอสทาทีนค่ะ นะคะ หมู่7จำง่ายมากเลยนะคะ จะมาหมู่8หมู่สุดท้ายนะคะ ก็อันนี้เป็น ตระกูลเลี่ยมนะคะ ลงท้ายเรียมเอี้ยมเอี้ยมนะคะ ฮีเลียมนะคะ หมู่8จำง่ายนะคะ นีออนนะคะ อาร์กอนนะคะ คริปตอนนะคะ ซีนอน แล้วก็ เรดอนนะคะ หมู่8นะคะ เดี๋ยวไล่มาใหม่นะคะ 1A นะคะ ใช้สีแดงเนาะ นักเรียนเห็นไหมเอ่ย 1A นะคะ แล้วก็มา 2A นะคะขอโทษ 2A นะคะ แล้วก็มา 3 แล้วก็มา 4A นะคะ มา 5A นะคะ มา 6A แล้วก็มา 7 7A นะคะ สุดท้าย 8A นะคะ นักเรียน จำให้ได้นะคะ เป็นกำลังใจให้กับนักเรียนที่ขยันหมั่นเพียรทุกท่านนะคะ แล้วพบกันใหม่กับคลิปหน้านะคะบายอาจารย์เพชรนะคะ โทรร้านแสงตะวัน249นะคะ โทรนะคะ 0849775145 นะคะ สวัสดีค่ะ